ครับท่านผู้ชมครับผมพอดีผมมา ชมเกษตรแปลง ครับท่านผู้ชมครับผมพอดีผมมา ชมเกษตรแปลงปลูกข้าวเป็นข้าวอะไรครับ
สี่เก้าครับ
เป็นข้าวสี่เก้าข้าวประเภทไหนอ่ะ
ข้าวเออ
ข้าวแข็ง
ครับข้าวแข็ง
ข้าวแข็งอย่างนี้ราคามันก็ไม่ดีสิ
ครับ
ราคาเท่าไหร่ตอนนี้ข้าวแข็งหกบาทห้าสิบได้ไหม
ไม่ถึง
ไม่ถึง
ครับ
แล้วกขกขอะไรนะที่เขาบอก
ขอขอมันเมื่อก่อนใส่ขอขอขอสามหนึ่ง
อ่ากขสามหนึ่งตรงนี้เป็นเกษตรกรอยู่ที่อำเภออะไรครับ
อำเภอเมืองครับ
อยู่อ๋อตรงนี้อยู่ในเขตอำเภอเมืองเหรอ
ครับ
เออบ้านอะไรอ่ะ
ผม มาทำอยู่เขตบ้านทุ่งครับแต่ว่าบ้านอยู่พุดกังครับ
อ๋อบ้านอยู่พลกังแถวนี้เป็นคนพลกังทั้งนั้นเลยที่มาทำโอ้คนพลกังนี่ขยันเนาะ
ครับ
<laughs> ครับตรงนี้ลงไว้กี่กี่กี่เดือนแล้วครับเนี่ยลงไว้กี่
อันนี้ได้ประมาณสองอาทิตย์ครับ
เออนี่ลงสองอาทิตย์แล้ว
ครับ
เวลาทำตรงนี้เราจะต้องไถไถก่อนใช่ไหม
ครับขายปั่น
ไถปั่นดินแล้วทิ้งเอาไว้ประมาณกี่วันอะ
ก็หลายวันครับ
ฮะ
เป็นอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วครับ
เป็นสองอาทิตย์แล้วถึงจะเอาไอ้ข้าวหวาน
ครับ
นะครับตอนนี้หว่านมาแล้วสองอาทิตย์
ครับประมาณสองอาทิตย์
เออตอนนี้ต้องเอาน้ำมาแช่กันขนาดนี้เลยเหรอ
ครับต้องเอาน้ำมามามาแช่ครับ
ฮะ
ครับ
เอ่อตรงพื้นที่ตรงนี้ของคุณพี่เนี่ยกี่ไร่ครับ
ยี่สิบครับ
ยี่สิบไร่ปลูกเต็มพื้นที่ไหม
ครับเต็มไปสุดไปนู่นเลยครับ
แล้วนี่ดูแลคนเดียว
ครับ
ช่วงนี้ต้องระวังนกไหม
ครับนกไล่ทุกวันในตอนบ่ายโอ้โหเยอะเลยครับ
มันมากินอะไรอ่ะ
มากินเม็ดข้าวในน้ำเนี่ยครับ
เออกินเม็ดข้าวในน้ำโอ้ถ้าเอาเป็ดลงนี่แย่เลย <laughs> ท่านผู้ชมครับนี่คือแปลงนะฮะอยู่ที่ในตัวอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมานะครับท่านผู้ชมเป็นเขาเรียกนาดำป่ะ
น้ำหวานครับ
นาหวานเป็นนาหวานเนาะ กว่าตรงนี้เนี่ยกว่าจะเก็บเกี่ยวผลผลิตได้ประมาณ
สี่เดือนครับ
สี่เดือน
ร้อยยี่สิบ
เอ่อของพี่ยี่สิบไร่เนี่ยคาดว่าปีนี้จะดีไหม
<laughs>
อ่าพี่หัวเราะเลย
ดูน้ำสะดวกครับ
ฮะ
น้ำถ้าน้ำสะดวกก็จะดีครับ
น้ำสะดวกแล้วปีนี้คาดว่าน้ำเป็นยังไงน่าจะดี
น้ำมันก็
ไม่ขาด
ลงลงครับ
แล้วแหล่งน้ำพี่เอามาจากตรงไหนครับ
เนี่ยคลองนี่ครับสูบ สูบขึ้นมาครับ
คลองไหนฮะ
คลองใหญ่นี่
ไปคูไปสูบตรงไหนอ่ะ
สูบตรงต้นไม้โอขำเทศ
อ๋อตรงกกมะขามเทศตรงนั้นใช่ไหม
ครับ
อ่าแหล่งแหล่งเครื่องมือของพี่อยู่ตรงนั้น
พ่อหวาน ครับ
เออโอเคครับท่านผู้ชมครับนี่ครับแปลงนาหวานยี่สิบไร่นะฮะเอ่อทั้งเอ่อเตรียมดินและก็ลงข้าวมาแล้วประมาณหนึ่งเดือนเนาะ
ครับ
ครับโอเค เอ่อเป็นข้าวอะไรนะครับ
สี่เก้าครับ
เอ่อมีคำนำหน้าไหม
มันขอขอสี่เก้า
กกขสี่เก้าโอ้พี่ยังต้องไปคำนึงถึงตอนที่พอเวลาเก็บเกี่ยวอีกพี่จะต้องเสียค่าเก็บเกี่ยวอีก
ครับ
ไร่เท่าไหร่
เกี่ยวอะไรล่ะห้าร้อยห้าสิบครับ
ห้าร้อยห้าสิบนะครับห้าร้อยห้าสิบอ๋ออืมครับท่านผู้ชมครับนี่ครับเป็นนาหวานนะครับ คาดว่าก็ประมาณสักอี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 กสักสามเดือน
สามเดือนกว่า
สามเดือนกว่าๆอืมช่วงนี้เนี่ยผมถามพี่นิดนึงตรงเนี้ยครับผมถามพี่หวังอะไรกับตรงนี้ไหม
โอ้หวังทำนานะครับ
หวังนาถ้ามุติถ้าพี่ได้ผลผลิตจากตรงนี้เนี่ยประมาณเท่าไหร่
ก็
ยังยังยังกะเอาพอประมาณเนี่ย
พอประมาณก็ประมาณ
กี่ตัน
ยี่สิบไร่ก็ประมาณ สิบกว่าตันครับสิบหกสิบ
สิบกว่าตันตันเท่าไหร่หกพัน
สิบ หกพัน
หกพัน
ครับ
สิบกว่าตันหักแล้วเหลือเท่าไหร่
<laughs> ก็เหลือเหลือพอได้ใช้สามหมื่นสี่หมื่นเนี่ยครับ
อ๋อนี่ครับชาวนาครับก็หวังตรงนี้แล้วครับนะขอให้เออเศรษขอให้เศรษฐกิจมันดีข้าวขึ้นและอย่างหนึ่งขอให้เออข้าวของคุณพี่จงอุดมสมบูรณ์
ครับ ครับ ครับ
นะฮะก็หวังอย่างนั้นเดียวตอนนี้เนี่ยในระหว่างที่ทำการปลูกสามสามเดือนเนี่ยสิ่งที่สิ้นเปลืองที่สุดคือปุ๋ย
ปุ๋ยครับ
ปุ๋ยต้องลงยังไงครับ
ปุ๋ยก็ใส่สองทีครับ
สองทีสามเดือนเนี่ยใส่อีกอีกสามเดือนใส่กี่ที
ใส่สองทีครับ
สองทีเป็นปุ๋ยประเภทไหนครับ
มันผมใช้ยูเรียกับสูตรสิบห้าหัวงัวครับ
เออ
ไอ้กากาต่ายครับ
อย่างเงี้ยยี่ยี่สิบไร่เนี่ยใช้ เอ่อวัตถุดิบปุ๋ยประมาณกี่กระสอบ
ก็ยี่สิบสี่ยี่สิบห้ากระสอบครับ
ยี่สี่ยี่สิบห้ากระสอบกระสอบเท่าไหร่
สอบละหกร้อยกว่าเจ็ดร้อยกว่า
หกร้อยกว่าไม่ไม่เบานะ
ครับ
ครับผลผลิตไม่ดีครับท่านผู้ชมแต่ปุ๋ยขึ้นเอาขึ้นเอา
ครับนะ เจ๊งบางทีก็เจ๊งครับ
บางทีก็ขาดทุน
ครับ
ขาดทุนเยอะไหม
เยอะครับ
เออแล้วทำยังไงอย่างขาดทุนเนี่ยเออทางรัฐบาลมีอะไรช่วยเราไหม
ก็มีช่วย ภัยแล้งภัยน้ำท่วม
เท่าไหร่ ไร่ละ
ไร่ละห้าร้อยเออไร่ละพัน
ปีนี้ได้หรือยัง
ได้ไปแล้วครับ
ได้ไปแล้วเนาะ
ครับน้ำท่วม
แต่เขาให้ยี่สิบไร่เดียวเขาให้ไม่ถึงยี่สิบไร่
ครับ
เขาให้เท่าไหร่
มัน มันได้ไปปีที่แล้วมันได้ไปสิบไร่ครับ
ได้สิบไร่แล้วปีนี้อ่ะปีนี้ถ้าเกิดมีภัยแล้งภัยอะไรอ่ะ
แต่
จะได้ไหม
ไม่รู้จะได้เปล่าหนานี่ครับ
อ๋อก็ต้องรอดูภัยแล้งก่อน <laughs> โอเคครับ
ครับ
เป็นยังไงครับเหนื่อยไหม
โอ้ไม่ต้องพูดถึงครับ
นี่นะครับท่านผู้ชมนี่คือสันหลังของชาติเลยนะครับท่านผู้ชมคือชาวนาที่ปลูกข้าวให้เราทานครับที่ในตัวอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมานะครับท่านผู้ชมนะผมได้มาสัมภาษณ์ถึงที่เลยนะการทำนาหวานนะครับท่านผู้ชมในเนื้อที่ยี่สิบไร่ครับท่านผู้ชมการลงทุนไม่ใช่เบานะฮะตอนนี้ยี่สิบไร่เนี่ยเอ่อเดือนหนึ่งแล้วเนี่ยลงทุนไปประมาณเท่าไหร่ละ
โอ้บอกไม่ถูกหมด
ประมาณประมาณหมดไปถึงหมื่นสองหมื่นไหม
นะกลัวครับ
ว้าเลยเหรอ
ครับ
อย่าง อย่างให้ตัวนาเนี่ยเราเราดำเนินการเอ่อไถด่าเองเหรอ
จ้างเขาครับ
จ้างเขา
จ้างเขา ไร่ละ ไร่ละห้าร้อย
อืมไร่ละห้าร้อย
จ้างจ้างทีแล้วก็เอารถน้อยย่ำครับ
อืมอืม
เอารถน้อยย่ำ
ครับนี่ครับเอ่อเป็นนาข้าว นะฮะแบบหวานท่านที่อำเภอขามทะเลสออย่างปีหนึ่งตรงนี้เนี่ยจริงๆแล้วเขาให้ทำปีละกี่ครั้ง
มันถ้าน้ำสะดวกเขาให้ทำสองครั้งปีกายเนี่ยน้ำครับเขาขอเขาประกาศ
แต่ถ้าน้ำไม่สะดวกเขาก็จะขอ เขาประกาศขอเลยแต่บางครั้งนี่ชาวนาถ้าไม่ทำอีกครั้งหนึ่งมันไม่รู้จะเอาอะไรกิน
ขอเลย ครับ
ก็ต้องแอบทำกัน
แอบทำ
มันก็มีบ้าง
มีบ้างครับ
แต่ทางหน่วยราชการเขาไม่ได้มาจับมาอะไรเพียงแต่มาห้ามปรามแค่นั้นเฉย
ครับ
ใช่ไหมฮะโอเคครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมเข้ามาชมวิถีชีวิตของชาวนาที่ในตัวอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาเป็นชาวนาจากจังอำเภอ บ้านพลกัง
ครับตำบลพลกัง
ตำบลพลกังครับท่านผู้ชมนะฮะทำมาตรงนี้มาเช่าเขา
ครับ นาเช่าครับ
แล้วการการเช่าเป็นยังไง
การเช่าก็ไร่ละกระสอบเพราะเป็นข้าวไร่ละกระสอบ
ไร่แล้วกระสอบเป็นข้าวที่ยังไม่ได้สี
ครับ
ยี่สิบยี่สิบไร่เขาก็ขอยี่สิบกระสอบ
ครับ
ไม่ได้เสียเงินใดๆทั้งสิ้น
ครับ
อืม
เขาเอาเป็นข้าวเอาไว้กิน
เจ้าของที่เป็นคนที่ไหนในเมือง
คนที่ เออนี่นะ
อ๋อคนแถวนี้เองครับโอเคครับท่าน
เมืองแก้บุญบ้านใหม่
อ๋อคนบ้านใหม่
คนบ้านใหม่ตำบลบ้านใหม่
อืม ครับท่านผู้ชมครับนี่ครับคือชีวิตนะฮะเอ่อการลงทุนของชาวนาไม่ใช่จะลงทุนแค่สันหลังอย่างเดียวนะฮะยังต้องมีต้นทุน
ต้นทุน
ในการผลิต
พันข้าวอีกพันข้าวอีก
อ๋อลืมไปพันธุ์ข้าวตรงนี้ยี่สิบไร่ใช้พันธุ์ข้าวประมาณเท่าไหร่
กระสอบ ยี่สิบสองกระสอบครับ
ยี่ยี่สิบสองกระสอบใหญ่กระสอบกระสอบปุ๋ย
ไม่กระสอบปุ๋ยกระสอบน้อยยี่สิบห้าโลครับ
อ๋อกระสอบยี่ยี่สิบสองกระสอบเลยแล้วพันธุ์ข้าวนี่ไปเอามาจากไหน
ไปซื้อจากขามทะเลสอครับ อำเภอขาม
กระสอบเท่าไหร่
กระสอบละ สี่ร้อยห้าสิบครับ ก็ได้
ร่วมหมื่น
ครับต้นทุนก็เนี่ยแค่พันข้าว
อืมอืม
รวมหมื่นเลยครับ
อืมถ้าหักหักเบ็ดเสร็จแล้วยี่สิบไร่นะฮะเอ่อได้กำไรสามสี่หมื่น
มันมันก็ไม่ถึงสาม
มันก็ไม่ถึงสามสี่หมื่น
ครับประมาณก็
อ่าท่านผู้ชมครับ
ไม่ถึง
ผมจะถามแทนท่านผู้ชมเลยแล้วชาวนาเขาทำไปเพื่ออะไรครับ
พอได้กินพอได้อยู่ไป
โอเคครับท่านผู้ชมนี่คือเป็นแค่คำจำกัดความของสันหลังของชาตินะครับ ชาวนาบอกว่าทำเพื่ออยู่เพื่อกิน นะฮะ
ไม่ทำก็ไม่รู้ไปทำอะไรอายุเยอะแล้ว
<laughs> ท่านผู้ชมครับท่านตอบว่าถ้าไม่ทำก็ไม่รู้จะไปทำอะไรอายุเท่าไหร่ครับปีนี้
ก็หกสิบแล้วครับ
หกสิบปีแล้ว
ครับ
มีแฟนมีลูกมีครอบครัวไหม
มีมีลูกคนหนึ่งครับ
แล้วนี่พักกันที่ไหนเนี่ยพักกันที่พลกัง
ครับ
อ๋อเดี๋ยวก็กลับ
เดี๋ยว
เย็นๆก็กลับ
ห้าหกโมงก็กลับ
ห้าหกโมงก็กลับเช้าก็มาดูต้องมาดูทุกวัน
ครับ ทุกวันเช้า
ถ้าไม่ดูเป็นยังไง
นกมันลง
นกมันลงโอเคครับท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมครับนี่ครับวิถีชีวิตของ สันหลังของชาติชาวนาปลูกข้าวนาปังกขสี่สิบเก้าครับที่ในตัวอำเภอเมืองตรงนี้เขาเรียกบ้านอะไรนะ
ตรงนี้เขาเรียก บ้านบ้านทุ่งครับ
บ้านทุ่งอ๋อมันเกี่ยวโยงกับฝั่งนู้นด้วย
ครับ
ครับท่านผู้ชมครับต้องกราบขอบพระคุณพี่มากที่ให้อำนวยความสะดวกให้เราถ่ายทำวันนี้ครับคลิปหน้าพบกันต่อไปครับไม่รู้จะไปสวนอะไรครับท่านผู้ชมครับขอบคุณมากพี่
ครับ